มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตกาฬสินธุ์ขอเชิญทุกท่าน ร่วมแสดงความยินดีกับบัณฑิตและมหาบัณฑิต ในพิธีซ้อมรับพระราชทานปริญญาบัตร ครั้งที่ 28 ประจำปีการศึกษา 2556 ในวันที่ 9 ธันวาคม 2557 ณ มหาวิทยาลัย เทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตกาฬสินธุ์ ตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาเป็นต้นไป